สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ก็ขีมาให้แนวทาง รัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 สูตรนี้เป็นสูตรบนพี่น้อง สูตรบน กับเบิ้งคลิปย้อนหลังเลยพี่น้องแต่กับบ่เข้าดอกแต่กับเบิ้งไว้เพราะว่าเด็กวิ่งรูด เข่า2ให้เน้นที่2 2กับ3ให้เน้นที่2กับเข่า2ส่วนตัวเน้นจับคู่ ก็ให้เน้นติด2นะพี่น้อง ขาดแต่2 7พอเลขติดเลขวินมันบ่มี7นะพี่น้อง ก็ให้ ส่วนตัวเน้นก็ให้2 5 2 8 2 9เลขบัดออก7 2แต่เลขวิ่งเข่าอยู่นะพี่น้องเลขวิ่ง2กับ3เน้นที่2กับเข่า2เลขวิ่งเข่า2อยู่พี่น้อง กับบ่จับคู่ว่าเข่า ส่วนหลัก10 2เอามาเป็นหลักหน่วยกับหลักร้อย เก้าหลัก ส่วนหลักหน่วย เก้าวัดลงรางหลักหน่วย บ่เข่ารุดเนาะพี่น้องแตะเลขวิ่งเข่า เพราะว่าบนอย่างเดียว2เข่า เลขวิ่งรูดเข่า จับคู่บ่เข่าบ่มี7 2เอาขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง แต่เลขวิ่งรูดกับเข่าอยู่ แต่เลขวิ่งกับเข่ายกเข่า2แล้วก็เข่าตัวเน้นพร้อมทีนี้เขาก็มาตามกันต่อวันที่16มิถุนายน 2566แนวทางรัฐบาลไทย พอได้ไปหาจับจองลอตเตอรี่เนาะพี่น้องถ้าตรงเลขในใจถ้ามัก บ่มักก็ผ่านไป วันที่16บน บนอย่างเดียว หลักสิบ หลักสิบ 3 4 6หลักหน่วย 0 7 9ตรงๆรถเนาะพี่น้อง หลักสิบ 3 4 6หลักหน่วย 0 7 9ส่วนเลขวิ่งบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บน วิ่ง บนวิ่ง บนวิ่ง3บนวิ่ง3กับ6บนอย่างเดียว เน้นที่3คืองวดที่แล้ว2กับ3เน้นที่2เลขวิ่ง อันนี้ เน้นที่3 6กับ3กับ6เน้นที่3ส่วนจับคู่เต็มชุดตามนี้แหละพี่น้องหลักหน่วยหลักสิบ หลักสิบก็มี3 4 6หลักหน่วยก็มี0 7 9จับออกมาก็ได้9คู่9หาง 6 0 6 7 6 9 40 47 49 30 37 39 จับคู่ออกมาก็ได้เก้าคู่เก้าหาง บนอย่างเดียวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 3 กับ 6 เน้นที่ 3 ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด 3 นะพี่น้อง 30 37 39 ตัวกันตัวร่องก็ติด 6 60 67 69 นั่นนะอันนี้คือตัวกันตัวร่อง พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม อันนี้คือสูตรบนอย่างเดียว ตรงๆพี่น้อง ส่วนหลักสิบก็มี 3 4 6 หลักหน่วยกับ 0 7 9 วิ่งบน 3 กับ 6 เน้นที่ 3 ถ้าจับคู่ออกมามันก็จะได้ 9 คู่ 60 67 69 40 47 49 30เอ้ยแม่30 37 39 เน้นติด 3 เน้นติด 3 กับ 30 37 39 ตัวกันตัวร่องกับติด 6 ก็คือ 60 67 69พี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้แล้วครับได้มากระจัดขัดกระพาน กะ คอมเมนต์ FC คอมเมนต์กับคอมเมนต์ ดีๆอย่าเว้าให้กันเด้อพี่น้องเอ้ย มี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่าเขียนช้าแอดก็บ่ได้เขียนโดนเขียนนั่น กับ8 นาที9 นาทีนี่ก็ถือว่าบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ FC คอมเมนต์มาว่าแอดเขียนช้าว่าซั่น ถ้าว่ามักกับพานได้อพี่น้องเด้อ อย่าคอมเมนต์มาเว้ามาว่าให้กัน คนเบิ่งเป็น เลขวิ่งเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเงินล้านว่าแอดเขียนซ่า ว่าแอดเขียนซ่าแอดก็บ่ได้ขอหลายแค่8 นาที คันบ่มักกับพานได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาเว้ามาว่าให้กันเอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้สุขโชคกันมันเรื่อยๆแห่งสุผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม